สวัสดีครับ พื้นนะ แต่ว่าความสำเร็จนี้มันดีกว่าการวิดพื้นอีกเพราะอะไรถ้าสำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะ แล้วก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จนะ โอเคครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่านี่ที่บอกกันวันก่อนเนาะ เวลาอากาศแห้งหรือเป็นภูมิแพ้หรืออะไรนะฮะเราใส่อย่างเงี้ยดูครับอย่างเงี้ยขออนุญาตนะครับขออนุญาต อาจจะใครทานข้าวอยู่ต้องขอโทษนะครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปในจมูกเนี่ยหนึ่งสองสาม อย่างเงี้ย สบายจมูกเลยอ่ะเคยเห็นมีที่ประเทศไทยครับเวลาอากาศแห้งครับมันหรือว่ามีฝุ่นนะฮะ มันจะมีละอองน้ำเนี่ยแบบนี้ลองฉีดให้ดูไหมหนึ่งสอง ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ตรงไหนตรงนี้อ๋อตรงนี้เนาะ ตรงไหนตรงนี้เปล่า ทำไมฉีด ตรงนี้เนาะหนึ่งสองสามมันเป็นเงี้ยปุ๊บเห็นไหมฮะเห็นไหมใครเห็นละอองมั้งที่อย่างเงี้ยครับโอเค <laughs> ก็เป็นไอเดียชนิดหนึ่งครับทำให้ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรืออะไรนะฮะหรือก็อากาศแห้งเวลามาต่างประเทศเนี่ยใช้อันนี้ดีครับ โอเค วันนี้เรานอกเรื่องแล้วเนาะวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ ศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ยความศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ยนะฮะ เราสามารถเพิ่มได้นะฮะแล้วก็ไม่ยากมันคล้ายๆกับวิดพื้นให้คุณลองจินตนาการดูนะว่าวิดพื้นกล้ามเนื้อหรือไม่ก็เล่นกีฬาใครที่เล่นเกมเก่งนะฮะคนที่เล่นกีฬาเก่งทุกคนมีความถนัดในของตัวเองเนี่ยไอ้สิ่งตรงนี้นะฮะทำให้เรา เปลี่ยนเป็นความสำเร็จได้หมดเลย เพียงแต่ว่านะฮะมันมีวิธีการผมจะค่อยๆเล่านะครับ เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนนะครับว่าทุกคนนะครับ ทุกคนคือ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยคืออะไรผลลัพธ์นะฮะวันนี้นะครับคนที่อายุ30นะครับนี่ก็คือผลลัพธ์ ของเรานั่นเองคุณทำอาชีพอะไรครับอาจจะเป็นอาชีพพนักงานบริษัท เพื่อนๆทุกคนทำอาชีพอะไรเอ่ยเนาะ นะครับบางคนก็อาจจะทำงานเป็นพนักงานบริษัทเนาะอาจจะเป็นคนขับแท็กซี่หรือเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนี้เป็นผลลัพธ์ของประสบการณ์เราและเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการ เขาเรียกไงสิ่งแวดล้อมทำให้เราเป็นอย่างนี้ผลลัพธ์ทำให้เราและอยากจะถามว่านะฮะคนนะทำไมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ฟังอีกทีครับคนทำไมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าผลลัพธ์นะฮะสิ่งแวดล้อมมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนี้ขึ้นมานะสิ่งแวดล้อมมันหล่อหลอมเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นนะฮะโอเคใครโกรธง่าย ใครยิ้มง่าย นะฮะใครโกรธง่ายก็อย่างเช่นอะไรครับเบรกไม่ได้นะอย่างเช่นคุณอะไรนะที่กราบอะไรไหว้รถกูอ่ะ <laughs> ไหว้รถชั้นอะไรนะฮะก็ คนคนนั้นทำไมเขาเป็นคนที่เขาเบรกตัวเองไม่ได้ก็เพราะว่านะฮะมีสิ่งแวดล้อมหรือประสบการณ์หล่อหลอมให้เขาเป็นคนอย่างนั้นนะฮะ บางคนใจกว้างบางคนขยันบางคนชอบเล่นเกมนะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเอง และสิ่งแวดล้อมนี่มันมาจากไหนลองมาดูกันครับ นะฮะ เด็กไทยนะฮะที่เวลาคุณครูถามเพื่อนๆเป็นไงครับเวลาคุณครูถามตอนเป็นเด็กนักเรียนนะฮะถามแล้วกล้ายกมือไหมนะฮะเด็กต่างประเทศทำไมเขาถึงกล้ายกมือ <coughs> นะฮะ ผมเองนะฮะตอนเด็กๆเคยเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนกันนะฮะเวลา ครูถามเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมชอบยกมือถามยกมือตอบไงพอยกบ่อยๆยกบ่อยๆนะครับเพื่อนๆก็นะฮะ อย่าไปยกเลยรู้แล้วก็เก็บไว้ในใจก็ได้หรือไม่เรากล้ายกเมื่อไหร่นะฮะคุณครูก็ พอยกแล้วเราตอบเนี่ยพอเราตอบไม่ได้เนี่ยคุณครูก็คล้ายๆกับว่าไม่ได้ทำให้เราอายไม่กล้ายกมือขึ้นนะฮะ กลายเป็นว่าคือจิตวิทยาหรือสิ่งที่หล่อหลอมก็คือคุณครูทำให้เราเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะฮะดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ผิดอะไรเลยนะฮะทุกคนเราไม่มีการผิดอะไรเลยเพียงแต่ว่านะฮะสิ่งแวดล้อมหล่อหลอมให้เรามาอีกทางหนึ่งดังนั้นนะฮะสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากหล่อหลอมยังไงนะครับก็ทำให้เราเป็นอย่างนั้นนั่นเองครับสุภาษิตที่บอกว่านะฮะเดินตามผู้ใหญ่ หมาไม่กัด อะไรเงี้ยเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแล้วก็อะไรนะ แพ้เป็นพระชนะเป็นมารอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่านะฮะแพ้เป็นพระชนะเป็นมารแล้วคนที่ชนะก็เป็นมารไปเลยเหรอ คนที่ชนะงั้นเราจะสู้ไปทำไมอย่างเงี้ยก็คือการถูกหล่อหลอมเหมือนกันแล้วเราจะสู้ไปทำไมอ่ะงั้นเรายอมแพ้ดีกว่าแพ้ก็เป็นพระนี่เนี่ยคือมันส่งจิตใต้สำนึกขึ้นมานะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาเลยส่งถึงผลถึงจิตใต้สำนึกเลยนะครับก็นะฮะสุภาษิตต่างๆนี่เกี่ยวข้องเหมือนกันเลยนะก็เกี่ยวกับการแข่งบอลเหมือนกันนะแข่งบอลเนี่ย สิ่งแวดล้อมหล่อหลอมของที่ญี่ปุ่นนะฮะยกตัวอย่างไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดีนะยกตัวอย่างนะครับก็คือว่า เวลาแข่งขันนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยสมมุติเราเป็นนักกีฬา <coughs> ในโรงเรียนเนี่ยชนะ 1-0 ชนะคู่ต่อสู้นะครับโค้ชหรือรุ่นพี่เนี่ยโค้ชหรือรุ่นพี่จะบอกผมจะบอกพวกเราบอกว่า 1-0 เองเหรอ เธอต้องชนะให้ขาดลอยสิ 1-0 ไม่พอนะ ต้อง 3-0 เลยนะเขาจะพูดอย่างนี้ครับผม ก็มีครับก็มีอย่างเช่น ถ้าเราแพ้เป็นไงถ้าเราแพ้นะฮะ แพ้เราจะไม่ผ่านคนอื่นโค้ชหรือรุ่นพี่จะไม่บอกเอ้ยเธอโกงเธอโกงเธอโกงจะไม่พูดอย่างนั้นแต่จะบอกว่าคอยดูนะฉันแพ้ในครั้งนี้ครั้งหน้าฉันจะเอาคืน 3-0 เลยจะชนะให้ขาดลอยเลยจะมีใช้วิธีการคือ เอาให้มันเป็นประโยชน์ต่ออนาคตนะครับพูดอะไรก็ได้ให้มันเป็นประโยชน์ต่ออนาคตเป็นการหล่อหลอมนั่นเองครับ ก็นะฮะ อีกการหนึ่งที่ว่าอะไรนะ สุภาษิตที่ว่าอะไรนะ อะไรดี เด็กอย่าเถียงผู้ใหญ่ใช่ไหมเคยได้ยินฮะเด็กอย่าเถียงผู้ใหญ่เป็นเด็กอย่าเถียงผู้ใหญ่ นะฮะก็กลายเป็นว่าอะไร เด็กเตะแก้วทำแก้วตก นะฮะ เอาไม่ให้ผู้ใหญ่เตะแก้วตกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่เตะแก้วตก แบบนี้ครับ ผู้ใหญ่เตะแก้วตกนี่ก็คือ ใครมาวางไว้ตรงนี้ซุ่มซ่ามจังเลยไปว่าเด็กแต่พอเด็กทำแก้วตก เป็นไงฮะทำไมไม่ระวังเลยคือผู้ใหญ่ถูกตลอดอย่างนี้มันการ สอนในทางที่ถูกหรือเปล่านะต้องระวังให้ดีนะนี่ก็เป็นการหล่อหลอมที่ คุณก็คงเข้าใจว่าถ้าใครเป็นผู้ใหญ่แบบนี้เราควรจะทำยังไงเพื่อความสำเร็จและเด็กเนี่ยจะเป็นคนที่ หล่อ ทำให้เราเนี่ยนะฮะเราเป็นยังไงในปัจจุบันนี้ก็คือประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนอย่างนี้ในปัจจุบันครับลองคิดดูครับเกี่ยวกับเรื่องอีกอันก็คือเพลงเหมือนกันครับ อยากจะพูดถึงว่าเพลงเนี่ยส่งถึงบุคลิกเลยนะหนึ่งในการ วันนี้ลืมไปว่านะครับ เรามาคุยถึงเรื่องว่าศาสตร์แห่งความสำเร็จศาสตร์แห่งความสำเร็จเนี่ยมันมีทางลัดนะฮะแล้วก็มีวิธีการผมจะค่อยๆเล่านะครับวันนี้คุยถึงเรื่อง สิ่งแวดล้อมที่จะหล่อหลอมแล้วก็เพลงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานะฮะ คิดในทางที่เราไม่กล้าคิดในทางที่เราไม่ดีอย่างเช่นนะฮะสมัยก่อนเหมือนกันผมก็เคยเป็นเด็กที่เกเรนะฮะ เราจะชอบเพลงแบบไหนทุกคนฮะชอบเพลงแบบไหนเอ่ย เพื่อนๆชอบเพลงแบบไหนเพลงเศร้าๆซึ้งๆอกหักหรืออะไรนะ ฉันไม่มีโอกาส อะไรนะไม่มีวาสนาอะไรหรือเปล่านะฮะฉันอกหักเนี่ยเวลาฟังนะฮะ เวลาเราอกหักหรือเราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยฉันมันไม่มีวาสนาเนอะฉันมันอกหักอ่ะพอฟังเพลงแล้วมันซึ้งมันเหมือนกับตัวฉันเองเลยเพลงมันเหมือนฉันเลยเพลงมันทำไมมันเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วทำไม มันเหมือนฉันเลยเหมือนกับฉันเป็นพระเอกหรือเป็นนางเอกอยู่ ในเรื่อง มิวสิกวิดีโออย่างนั้นเลยนะครับแต่เพลงพวกนั้นนะอยากบอกไว้เลยครับมันเป็นอันตรายกับเรามากมันส่งผลถึงจิตใต้สำนึกเราเลยนะ จิตก็คือว่าใครที่ร้องเพลงอย่างนั้นได้นะครับอกหักฉันไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยนะฮะ <coughs> ผมก็เคยเป็นนะชอบเพลงแบบนั้นเพราะตอนที่ผมเป็นเด็กเกเรหรือเด็กที่ไม่ดีนะ อยู่ในกลุ่มนั้นชอบเพลงซึ้งๆกลุ่มนั้นจะชอบเป็นเพลงซึ้งๆนะฮะชอบเพลงที่ตัวเองอกหักนะ อย่างนั้นนะมันส่งแล้วคนที่เรา ลองคิดจินตนาการนะครับน้องๆหรือเพื่อนๆครับลองจินตนาการดูครับว่าเพลงนะครับที่เราชอบสัก3เพลงเราชอบเพลงแบบไหนนะฮะเพลงแบบนั้นน่ะจะส่งผลถึงเราแล้วก็เพลงที่เราโดยเฉพาะที่เราร้องได้นะ ร้องได้เนี่ย มันจะตอกย้ำตัวเราเองให้กับเข้าไปในสมองว่าเราทำไม่ได้เรามันอกหักเราไม่มีวาสนาอย่างนั้นมันจะเป็นเพลงแบบนั้นเลยดังนั้นนะฮะเพลงสำคัญเราต้องเลือกเพลงด้วยครับเพลงแบบไหนที่ดีนี่ผมจะเตรียมเพลงวันนี้เตรียมให้แล้วครับ เนื้อเรื่องของเพลงนะครับต้องสำคัญมากๆนี่ผมชอบเนื้อเพลงแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน จอให้ดูครับ เพลงแรกเพลงแรกเพลงแรกนี่ผมเอาเพลงญี่ปุ่นมาโชว์ให้นะให้ ได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ครับ เปิดเพลงให้ ตึงตึง สับเพลงได้ไหมเนี่ยโอเค นี่ครับเป็นเพลงนะครับที่ผมชอบมากเลยเปิดให้ฟัง นี่คือเพลงญี่ปุ่นนะครับชื่อเพลง มีความรักและจะชนะทุกอย่างมีความรักฉันชนะทุกอย่าง ไป ในกาลนี้君がおいや誰かに登録したきっとあるなมีคนนั้นเด พูดถึงอะไรถ้าเรา อยากจะบอกนะเป็นเพลงที่นะฮะถ้าเรามีความรักนะแล้วเราเชื่อนะเราจะข้ามอุปสรรคได้หมดเลยนะ ขอให้เราเชื่อกันนะ แล้วเราร่วมมือกันนะ เราจะข้ามอุปสรรค เราจะมีอุปสรรคอะไรเราก็จะชนะข้ามนะ นัสซัน โอเคนี่ครับนี่คือเป็นเพลงอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเดี๋ยวผม ชื่อเพลงนะฮะช่วยใส่ไว้ก่อนนะครับชื่อเพลงนะครับเพลงอะไรเอ่ยเพลงไอวะคัตสึนะครับช่วยจดให้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะได้หลังจากที่ไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะจดให้นะครับชื่อเพลงไอวะคัตสึนะครับซึ่งเป็นเพลงแบบฟังแล้วเป็นไงฮะรู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นไหมกำลังใจนะครับเราอยากเข้าไปฟังเพลงเศร้าๆไม่ดีมากๆเลยนะครับต้องเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเราเดี๋ยวเป็นเพลงที่2เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่อง อันนี้ก็เป็นเพลงที่โอ้โหขายได้ดีมากในเพลงญี่ปุ่นนะครับ <coughs> ชื่อเพลง ดอกไม้ คุณเป็นดอกไม้ดอกเดียวในโลก หมายถึงอะไรทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาขี้เหร่ขี้ริ้วหรืออะไรทุกคนก็ถือว่าเป็นดอกไม้ซึ่งไม่เหมือนกันไม่มีความเหมือนกันคุณเป็นดอกไม้ ดอกเดียวในโลกครับแต่เราเปิดให้ฟังครับเป็นยังไง ดอกเดียวในโลกเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง1 2 3ยังไงเอ่ย นี่ก็เป็นเพลงเพราะมากที่เขามาใช้กันนะครับเป็นเพลงอมตะเลยฮะถ้าเป็นชื่อบ้านเราคือเพลงแบบธงชัยเลยฮะชื่อเพลง ชื่อเพลงนะครับ เซไก่นิ เซไก่นิฮิโตสึดาเกะโนะฮานะนะครับเป็นเพลงคุณเป็นดอกไม้ดอกเดียวในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เลจะอ้วนจะผอมจะอะไรก็แล้วแต่คุณก็เป็นดอกไม้ดอกเดียวในโลกนะครับ ดังนั้น ถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็เขียนว่าคุณเป็นดอกไม้ดอกเดียวในโลกขอบคุณครับที่เขียนให้ครับผมคุณ กานก เกียรติกานกเกียรติผมขอโทษถ้าอ่านผิดนะครับ ไอ้วะคัตสึโอ้ขอบคุณมากครับที่เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นมาครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ の季節がなんだな花を見ていたโอ้รู้จักด้วยเหรอเพลงแมสแมปนี่เพลงเพราะดีมากครับถ้าใช้นะครับ ผมแนะนำเลยเดี๋ยวผมจะแปะให้หลังจากที่ไลฟ์นะครับเพลงพวกนี้นะฮะถ้าเราฟังแล้วเราจะมีกำลังใจครับ เอาอันนี้อีกอันนี้กาเอาอันนี้อันหนึ่งที่เป็นแบบไลฟ์เลยนะอันนี้ดีเพลงเดียวกันนะครับ
どうしてこうも比べたがる。一人一人違う
เดี๋ยวนะฮะเอาใหม่โทษทีว่าปิด
一番にそれなのに僕ら人間は人それぞれ。
นี่ขึ้นมาเป็นไงฮะ เพลงอย่างเงี้ยนะฮะเพลงแบบนี้น่าแนะนำมากๆเลยนะครับเพราะฟังแล้วเราจะมีกำลังใจอย่าไปฟังเพลงเศร้าหรือมันจะตอกย้ำให้เราไปถึงจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกของเราจะทำงานไปทางที่ไม่ดีนะครับห้ามฟังเพลงที่ไม่ดีเลย คนดูเป็นแสนคนเลยนะ
店先に
並んだいろんな花を見ていた人それぞれ好みはあるけどみんな綺麗だね
この中で誰
ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังครับนี่ผมมีเพลงนอกจากญี่ปุ่นแล้วผมมีเพลง ของฝรั่งที่ผมชอบมากๆครับแนะนำเลยเอาไว้ถ้าเรามีโอกาสเก็บไว้ดาวน์โหลดไว้หรืออะไรก็ได้นะครับเพลงนี้ที่ผมชอบมากๆอีกเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงให้กำลังใจอย่างมากเลยครับเพลงนี้ครับทุกคนถ้ารู้ก็จะดีมากครับ นี่ครับ ชื่อเพลงนะ you can get it if you really want นะครับคุณสามารถทำได้ถ้าคุณต้องการทำจริงๆนะลองมาดูกันว่าเป็นเพลงยังไง Really want try and try try and try ถ้าคุณทำได้นะคุณ ก็ แค่ ถ้าคุณพยายามแล้วคุณจะ ประสบสำเร็จในอนาคตคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอน ชื่อนะครับจิม นี่ครับ คริว กรุงโรมไม่ได้สร้างแค่วันเดียว เพลงนี้ก็น่าแนะนำครับ ถ้าคุณทำคุณ สู้สักอย่างนี่ถ้าตรงนี้ครับชื่อนี้นะฮะจะได้มีเนื้อเพลงด้วยนะครับเพลงนี้ เขาร้องอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ Oh you can get it if you really want Getting really more, but you must try, try and try, try and try. You succeed at last นะคุณจะสำเร็จในที่สุดเห็นไหมฮะเพลงอย่างเงี้ยดีต่อ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรถ้าเราตอกย้ำกับตัวเราเองแล้วร้องเองได้เนี่ยมันจะตอกย้ำเป็นการไล่มนต์ให้กับตัวเราเองจะเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกเลยครับต้องเป็นเพลงแบบนี้ฮะ Fear winner losing you get your share you got your mind set on your dream you can get it do any dream now เห็นไหมคุณจะสามารถทำได้ตามความฝันของคุณนะครับอันนี้เพลงอย่างเงี้ยน่าแนะนำมากๆครับผมเพลงต่อไปที่ผมชอบมากๆเพลงต่อไปที่ผมชอบมากๆเป็นเพลงนี่ครับ ที่ผมมากลองเดาดูครับว่าผมชอบเพลงอะไร นะครับลองเดาดูเพลงไทยเพลงไทยเพลงไทยแล้วดีแล้วก็สนุกด้วยที่ผมชอบมากๆอยากจะแนะนำมากๆเลยลองเดาดูครับใครเดาถูกเดี๋ยว ให้อะไรดีเนี่ยให้อันนี้ดีไหมไม่เอาหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวคิดดูก่อน วันนี้ไม่มีแล้วให้คนนี้พอดีมาต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องกลับโตเกียวแล้วโอเค จะ เฉลยให้นะครับเพลงที่ผมชอบมากๆเป็นเพลงไทยแล้วดีต่อจิตใต้สำนึกของเรานะฮะ เชียร์ตัวเราเองเชียร์ตัวเราเองดีกับตัวเราเองนะครับไม่ใช่ว่าฉันมันเศร้าฉันมันเหงาฉันมันไม่มีวาสนาฉันมัน ซวยอะไรไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นเพลงที่ดีต่อเรานะครับเพลงที่ดีต่อเราในประเทศไทยอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับมันเศร้ามันจะ อะไรฮะ ผิดหวังฉันไม่มีวาสนาอันนั้นไม่เอาต้องมีเพลงที่มันดีต่อเรานี่เพลงนี้ที่ผมชอบมากๆนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เพื่อนๆเขาแนะนำให้รู้จักนี่เพลงนี้ถ้าหันมาปุ๊บรู้เลย <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอหินไว้ก่อนบอกฟังปุ๊บได้ยินเลยเนาะ เห็นไหมมันพูดถึงตัวเองไหม คุณหล่อไหม นี่เลย ฟอ หล่อฟิว คนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วานแหวนไปปากเกร็ด เมื่อวานแหวนไปปากเกร็ด ณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย ก็หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว <laughs> จริงๆนะเนี่ย วานแหวนไปบางบอนเมื่อวานแหวนไปบางบอนสองสาวงามงอน ก่อนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับว่าถ้าเราฟังเพลงดีๆนะฮะแล้วมันตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกเราเองมันจะดีมากครับผมดังนั้นนะเพลงแบบหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนั่นนี่อย่างเงี้ยอย่างนี้คืออะไรคือเราเป็นการตอกย้ำตัวเราเองนะครับบอกตัวเราเองว่าเราเก่งเราดีเราสุดยอด เพลงอย่างเงี้ยเป็นเพลงนะฮะเราต้องดาวน์โหลดเวลาเราท้อนะฮะเวลาเราท้ออย่าไปฟังเพลงเศร้าๆมันจะทำให้เราเศร้าไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่คนฆ่าตัวตายฟังแต่เศร้าฉันมันไม่ดีฉันไม่เหงาฉันมันไม่มีวาสนาห้ามเด็ดขาดนะเราต้องเปลี่ยนนะช่วยแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกสำคัญมากๆเลยนะ ดังนั้นฮะแล้วเรา มันมีอีกอันนึงเดี๋ยวผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันใช้ศาสตร์ incantation นะฮะ incantation นั้นคืออะไรคืออันนี้ครับ <coughs> ผมจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ1 2 3เปลี่ยนกดปุ่มนี้ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ก็คือ น้องคนหนึ่งนะครับน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้เขาเป็นนะฮะนักมวยนะครับเป็นนักมวยที่ขี้แพ้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอขยายหน่อย นะเป็นขี้แพ้ตลอดขี้แพ้ตลอดครับจิตใต้สำนึกก็เป็นคนขี้แพ้เราคงเข้าใจนะฮะว่าเวลาเราเล่นเกมหรือเราเล่นกีฬาหรือเราเรียนไม่เก่งเราจะแพ้เขาแพ้เขาตลอดนะฮะแต่น้องคนนี้ก็มีเป็นคนที่ขี้แพ้ขี้แพ้ขี้แพ้ตลอดเลยนะฮะแต่ว่านะครับ เพื่อนผมคนนี้นะคุณเปิ้ลเนี่ยเขาบอกเขาไปเรียนเรื่องนะฮะการ ตอกย้ำนะบอกน้องคนนี้ว่าฉันเก่งที่สุดฉันเยี่ยมที่สุดฉันสุดยอดที่สุดเก่งที่สุดสุดยอดที่สุดทุกวันวันละ15นาทีกลายเป็นว่าเขาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆกลาย ฉันมันเก่งฉันมันเก่งฉันมันยอดฉันมันเก่งฉันมันยอดนะพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆมันก็เหมือนกับการไล่มนต์เหมือนกับการร้องเพลงนั่นเองครับถ้าเราร้องเพลงนะฮะฉันสุดยอดฉันเก่งฉันดีฉันสุดยอดฉันเก่งฉันดีพูดทุกวันพูดทุกวันเนี่ยมันทำให้จิตใต้สำนึกเราเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราฟังเพลงนะฮะ